เห็นเขาบอกว่าถ้าเอาเจเล็บไปมันจะเป็น easy mode คือเอาเจเล็บเป็นหลักใช่ไหม เดี๋ยวตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวว่าตามไปอ้าว แม้กระทั่งเจก็ไปแล้วเนี่ย ผมก็นึกว่าเจจะอยู่กับผม เล่นอะไร แมกมาซอด้วยเหรอ จริงไหมเนี่ย มาครับเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ อีกแล้วละทิ้งแล้วซึ่งชุดเทค กลับมาใส่ชุดเหล็กเหมือนเดิม เอา artifact ใส่ก่อน
พี่มีตัวไรวางเลยฮะ 5,555
ผมไม่มีอะไรเลยครับผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย อ้าวมีแล้วเหรอตัว เนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรมาเลยผมก็เลยถามนี่ไงว่าให้เอาตัวอะไรไปบ้างไหม
พร้อมอย่าง
พร้อมครับผม
เตรียมตัวเลยอาร์มอีไมเอ
โอเค เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บ
เอาสัตว์ที่มาโคมา
โอเค เดี๋ยวผมไล่จากล่างขึ้นบนแล้วกันนะ
ทีมมายูนิคอน หมูอยู่ไหน
โอ้โหเยอะจังไง
เอามาให้ครบนะพี่
<laughs> มันเยอะเกิน ออปติมัส เทคเล็ก ฮะ
หมูอยู่ไหน
นี่ฮิวอยู่นี่ เอาหมายถึงหมูอีกตัวเหรอไม่มีหาอะไรสักตัวหนึ่งอะขี่เลย อ้าวแล้วทำไมตูมาอยู่ตรงกลางวะเนี่ย เอามาให้หมดมาให้หมด เมื่อกี้ตัวไหนวะ
ยิงดูนี่แหละดีละ
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดเอาเมสซี่มาทำไมวะ โอ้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 ไปแล้วไปแล้ว ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ ใช้ไม่ได้ ทำไมใช้อาวุธเทคไม่ได้วะ มีตัวอะไรยังไม่เอามาไหมเนี่ย
ดูเลย
เดี๋ยวนะลืมเอาเนื้อให้หมู มันต้องมีตัวไหนมันยังไม่ได้เอามาสักตัวหนึ่งหรอวะ
ที่เอาพิซซ่ามา
ซีซ่าเหรอ หม่อมแม่ จริงๆมันก็ยิงได้นี่หว่า300,000
ด่านไหนที่แมววินบ้างครับ
ด่านไหนมีแมวบิงบ้างครับ เออ อะไรนะ เจเนซิสป่ะที่รอบที่แล้วผมเคยถาม
แมววินครับ
ใช่ครับ Genesis กับ Genesis Part 2มั้งครับถ้าจำไม่ผิด ลาก่อนไอ้หนูทั้งหลาย
ในที่สุด มาดีวะ
เดี๋ยว หิวก่อนหิวก่อน
เทคกิก้าด้วยพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันวาร์ปออกอยู่แล้ว จากรอบที่แล้วที่ทดสอบมา ได้ธง ได้ skin
เติมพาร์ทเล่นได้ทุกแมปไหม
เติมภายในทั้งแบบไหมอันนี้หมายถึงในไหนครับเนี่ย ในมือถือเหรอมันมี part ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ยตอนนี้ผมติดปีกมันอยู่ กินมันได้ไหม
มีใครได้หัวไหม ในคอม
อ้า มันชื่ออะไรนะเมื่อกี้มังกรเหรอหัวมังกร Alpha Rex Trophy Head เหรอ
นิวเจนเลือดไม่ลด
นี่ปะ Alpha Dragon Trophy นี่ปะ โอเคได้ละอยู่ที่ผมละ
ใช่
โอเค
ครบแล้ว
มีมันอยู่ในตัวไหนสักตัวหนึ่งเนี่ยแหละ แต่
พรุ่งนี้ตีบอสแบบจัดหนัก
ฮะ แต่ว่าตอนนี้เราสูญเสียไปหนักมากเลยนะ
บอสตัวสุดท้ายของแมป
ทำไมคุณการชุดดูยังดูดีอยู่เลย ตัวอะไรมันเดินอยู่เนี่ย
เอามาเยอะ พี่มาดูนี้
มาดูนี้ ทำไมตุยตรงนี้อ่ะ
มันเอาซากมาด้วย
อ๋อมันตุยเมื่อกี้ป่ะที่มันขึ้นตุยสองอันน่ะ โอเค มาเมสซี่ยังมีชีวิตรอด เมสซี่เลือดไม่ลด หรือจริงๆเราควรเอาแมกมาซอมาวะ ก็โอเคฮะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม วันนี้เราได้ไปตีบอสมังกรมาแล้วมีหัวครบแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณ
เล่นมาเมฟแล้ว
คนดูเบรกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนสำหรับคืนนี้นะเราวันนี้สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้ว แล้วคือมีชุดเทคกันแล้ว ผมยังใส่ชุดเหล็กอยู่เลย บ๊ายบาย ฝันดีครับ